จะสังเกตว่าคนเราเกิดมากี่คนก็ต้องตาย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ และในระหว่างมีชีวิตอยู่ ก็มีการกระทำและมีคำที่พูด ไปตามจิตใจที่ไม่ได้ฝึกฝนดูแล จึงก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ ในสังคม ในบ้านและในโลก หากจิตใจได้รับการฝึกฝนดูแลแล้ว ความสวัสดีในชีวิตและทรัพย์สินย่อมจะเกิดขึ้นแน่นอน ปัญหาอยู่ที่การศึกษาไทยในปัจจุบัน ได้รับอิทธิพลจากการศึกษาต่างประเทศ ดังที่ได้กล่าวในคลิปที่แล้ว จึงหันหลังให้กับการฝึกฝนจิตที่เป็นตัวบงการชีวิต
เรื่องของเด็กชั้นมัธยมฆ่าป้าบัวผันอย่างโหดเหี้ยม เป็นตัวอย่าง
เพราะเราก็รู้ว่าเด็กพวกนี้เรียนอยู่แถวนี้มันถึงรู้ว่าจุดที่มันจะทิ้งศพเนี่ยคือตรงไหนวันนี้น้องแดนลงไป
ได้ชัดว่า ในโรงเรียนไม่มีการจัดสอนเกี่ยวกับจิตใจเลย นักเรียนจึงไม่ได้รับการฝึกฝนจิต ผู้คนต่างก่นด่าพ่อแม่ผู้ปกครองว่าไม่รู้จักสั่งสอนลูกเลย แล้วโรงเรียนและสถาบันการศึกษาล่ะ ปัจจุบัน
หากสถาบันการศึกษาใดจัดการศึกษาเกี่ยวกับจิตใจ ก็จะถือว่าเชยคร่ำครึ เพราะทำอะไรไม่เหมือนการศึกษาสากล ปัจจุบันจึงมีข้อสังเกตว่า ผู้คนในสังคมจะกลายเป็นแบบความรู้ท่วมตัวเอาหัวไม่รอดไปเสียแล้ว เพราะเมื่อผู้มีการศึกษาสูงๆประสบปัญหาในชีวิต หลายคนก็มักจะฆ่าตัวตายหรือที่น้อยกว่านั้นก็จะมีอาการซึมเศร้าไร้ความสุข ดังนั้นลองหาที่สังคมดูถูกกันว่าเชยคร่ำครึ
วิชามาดู
ดูกันสักหน่อยไม่ดีกว่าหรือว่าจะช่วยให้มนุษย์ยุคไฮเทคนี้มีความสุขขึ้นหรือไม่ กระบวนการฝึกฝนจิตใจในทางพุทธศาสนาเรียกว่าสมถะและวิปัสสนาแต่ใครจะปฏิบัติสมถะและวิปัสสนาให้ได้ผลดีนั้น จะต้องมีศีลที่ไม่ด่างพร้อยมาก่อน
ขั้นต้น
ศีลก็คือศีลห้านั่นเอง และถ้าใครต้องการฝึกฝนขัดเกลาตัวเองมากขึ้น ก็ควรจะถือศีลแปด ศีลสิบ หรือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อกันต่อไป พระพุทธเจ้านำเสนอสมถวิธีไว้ถึงสี่สิบวิธีเพื่อให้เหมาะกับจริตนิสัยของแต่ละคนดังต่อไปนี้
พระพุทธศาสนาสายเถรวาทอย่างประเทศไทยมีหลักการว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงคำสอนของพระพุทธเจ้า วิธีการเข้าถึงธรรมจึงเต็มไปด้วยคำภาษาบาลีที่มองดูเข้าใจยาก แต่จริงๆแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ ดังนั้นอย่าให้คำศัพท์ที่มองดูยากมาปิดบังวิธีการง่ายๆอันจะนำไปสู่ความสุขสงบเลย และเนื่องจากผู้เล่าเริ่มศึกษาสมถวิธีโดยใช้วิธีการที่เรียกว่าอนุสติสิบ จึงจะนำเสนอวิธีการของอนุสติสิบ มานำเสนอในโอกาสต่อๆไป การปฏิบัติตามแนวทางต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เพื่อที่จะให้จิตได้นิพพานหรือรู้จักกับ ความว่างที่ปราศจากอารมณ์นั่นเอง โปรดอย่าลืมว่าการปฏิบัติธรรมนั้นต้องทอทอทอคือทำทำทำและทำทันทีจึงจะประสบผล
ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน